สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูมดอยากเล่า Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ จะมา เฉลยข้อสอบ O-NET นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบต่อไปในปีถัดไปนะครับ มาเริ่มต้นที่ข้อที่ 34 ของปีพ.ศ. 2564 เลยนะครับ สำหรับข้อนี้ มีส่วนที่ทำให้เราทราบว่าเป็นข้อสอบทางเทคโนโลยีก็คือข้อนี้นะครับตรงข้อความนี้ ของระบบทางเทคโนโลยี ทบทวนกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ระบบทางเทคโนโลยีจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่มาจากสสวทนะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวป้อนหรือ Input กระบวนการหรือ Process ผลิตผลหรือผลผลิตเนี่ยนะครับหรือ Output ข้อมูลย้อนกลับหรือ Feedback นะครับก็คือตัวป้อนก็คือเราใส่อะไรลงไปกระบวนการทำอะไรแล้วเกิดผลผลิตอะไรออกมา และมีกระบวนการออกมายังไง นะครับได้ผลกลับมายังไง เหมือนกับ ถ้าเราคลิกเมาส์มันก็จะเป็น Input กระบวนการก็คือไปประมวลผล Output กลับมาก็คือให้ลูกศรของเมาส์เนี่ยอย่างลูกศรของ ผมที่กำลังหมุนๆอยู่เนี่ยให้มันแสดงบนหน้าจอ feedback ก็คือผู้ใช้ก็จะรู้ว่ามีการขยับเมาส์แล้วก็จะวนกลับมาสู่ตัวป้อนอยู่นะครับถ้าเรายังขยับต่อมันจะเกิดอะไรขึ้น ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูกระบวนการของข้อที่ 34 ครับ ลักษณะของข้อที่ 34 เนี้ยจะเป็น อ่านแล้วก็จับใจความแล้วก็วิเคราะห์นะครับ มาก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือประมาณว่าเราจะนิยมอ่านที ละวรรคนะครับการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวด้วยวิธีการแกล้งดิน มันก็คือการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวนะครับ โดยวิธีการแกล้งดิน อันนี้เป็น แนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับก็คือแก้วิธีการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว เริ่มจากใส่น้ำและปล่อยน้ำออกสลับกันไปมา ทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป เป็นการ เขาเรียกอะไร ใส่น้ำเข้าแล้วก็ปล่อยน้ำออกนะครับทำให้ดินเกิดสภาวะแห้งและสภาวะเปียกสลับกันนะครับ เพื่อทำให้ดินเป็นกรดมากที่สุดจนพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ขั้นตอนนี้ดูจะขัดกับ การที่เกริ่นขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นดินเปรี้ยวนะก็เราก็มองว่ามันเป็นกรดนะครับ แต่อย่าเพิ่ง ตัดสินใจครับเราไปดูต่อ จากนั้นจึงทำการปรับปรุงดินดังกล่าว นะ โดยใส่ปูนขาวที่มีสภาพเป็นเบสคลุกเคล้าผสมกับหน้าดิน ก็รู้แล้วนะครับว่า ก็คือ มันเปรี้ยวจนสุดแล้วอ่ะเราก็เอาปูนขาวใส่เข้าไป นะครับ จนดินมีสภาพเป็นกลางก็จะทำให้สามารถปลูกพืชได้อันนี้มีจุดที่ สามารถสังเกตเพิ่มได้อีกนิดนึง คำว่าหน้าดินครับ หมายความว่าความเป็นกรดมันจะลอยขึ้นมาบนหน้าดินครับด้วยกระบวนการที่ทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกัน แต่ทีนี้จะเกี่ยวกับคำถามหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ขอเลื่อนลงมานิดนึง คำถามก็คือ สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย สถานการณ์ดังกล่าวเป็นการแสดงให้เห็นถึงการทำงานของกระบวนการทางเทคโนโลยี เริ่มเครียดกันไปนิดหนึ่งเป็นกระบวนการเทคโนโลยียังไง ซึ่งประกอบไปด้วยตัวป้อนเห็นไหมครับกระบวนการผลผลิต และข้อมูลย้อนกลับของการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดูคำถามครับ ข้อใดเป็นกระบวนการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวด้วยวิธีการแกล้งดินได้ถูกต้องและครบถ้วนที่สุด อันนี้น่าจะค่อนข้างทำให้เรารู้สึกเซ็งนะครับก็คือมันน่าจะยากครับเพราะมันถูกต้องครับเนี่ยตัวเลือกเนี่ยถูกต้องทุกข้อเลยแต่อันไหนล่ะครบถ้วนที่สุด นะครับ มาดูอ่านทีละข้อ การลดความเป็นกรดของดิน ใช่ครับมันลดความเป็นกรดของดิน การปรับดินให้มีความเป็นกรด การปรับดินให้มีความเป็นกรด มันเป็นหนึ่งในกระบวนการนะครับใช่ไหม เมื่อกี้นี้เนาะเป็นหนึ่งในกระบวนการนะก็มันก็ไม่ถือว่าผิดซะทีเดียว นะครับก็ยังถูกอยู่นะ การทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกัน อันนี้เป็นกระบวนการนะครับ การใส่ปูนขาวเพื่อทำให้ดินมีสภาพเป็นกลางอันนี้เป็นขั้นตอน1นะครับ2ข้อนี้นะครับ3กับ4เป็นขั้นตอน1เนาะ มาดูข้อ5ครับการปรับดินให้มีความเป็นกรดมากที่สุดแล้วปรับสภาพให้เป็นกลาง เพราะฉะนั้นข้อ5น่าจะชัดเจนนะครับ เนาะ ขั้นตอนแรกก็คือปรับดินให้เป็นกรดมากที่สุดนะครับมันก็จะแมทกับข้อนี้ด้วยเนี่ยเหมือนกับข้อนี้ เห็นไหมครับ โดยวิธีการยังไง โดยวิธีการแห้งและเปียกสลับกันนะครับแต่อันนี้เขาไม่ได้พูดนะอันไหนไม่ได้พูดเราก็มาลองเปรียบเทียบว่าข้อไหนมีมากเนาะ นะครับ แล้วปรับสภาพให้เป็นกลางนี่ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดว่าอันไหนครบถ้วนที่สุดนะครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าข้อ5นะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง โอเค เป็นไงบ้างครับ พอจะได้แนวไหมสำหรับข้อสอบแนวอ่านวิเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นเทือกๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ